โอ้มาแสงแดดมา
อ้าว
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะผมยินดีต้อนรับมาสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ มาขนฟางมากับทีมงานบ้านเดือนนอกนะครับ
ครับผม
นี่เลย แต่ละคนนะครับโอ้
อุ้ยอุ้ย
ย
โอ้
เมื่อกี้ไปแล้ว150ก้อนนะครับก็กลับมาเอาอีกวันนี้ก็น่าจะประมาณ500ก้อนครับก้อนละ 10 บาท
โอ้โห โอ้รวยตายเลยอย่างงี้เพียมเอาตังค์ไปไหนหมดครับ
ไปหาเมียหมดแล้ว
โอ้ยหาเมียเลยครับ คนมีเมียเนาะ นี่ตอนนี้ก็กำลัง เรียงฟางใส่อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพียมวันนี้ก็จะขาอ่อนหน่อยๆนะครับ
ไปเลยครับไปเลย ขึ้นรถครับขึ้นรถคุณหรือผม
คุณนะครับ
เดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวเราไปจอดรถอยู่นู่นก่อน
โอเคครับ
ไป
นี่ครับ อันนู้นก็เต็มไปแล้วครับ
ซูมไปเลยคุณซูมคนอยู่ในนี่นะคุณซูมไปหารถเลยครับ มีกี่คันนะคุณซูมไปเลยครับ
โอ้รถใครเนี่ย รถคนดังหรือเปล่าครับเนี่ยพ่อน้องจรวดนะครับ ตอนนี้ก็ฟางขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังจะ ขึ้นไปบนทางนะครับทางขึ้นก็จะสูงๆหน่อย พ่อน้องจรวดขึ้นมาแล้วนะครับ
ลุมเด้อบาง
ขึ้นยากนะครับ ขึ้นมาก็ต้องเลี้ยวเลยนะครับ จะพุ่งขึ้นก็ไม่ได้นะครับ
มันมีแปลกเดี๋ยว
<laughs> มาดูพ่อน้องจรวดนะครับ เอาจับออกมาแล้ว
แล้วก็ทำการแสดงกันนะครับดูครับ
เตรียมก็สำรวจแล้วนะครับ หาทางหนูนะครับ จะใส่บ่วงอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงครับ <laughs> พอน้องจรวดบอกว่าสบายนะครับ มาดูพี่เอ็มกันบ้าง
ได้ช่วยกันดูได้ไหม
ZT 180มาแล้วนะครับพี่เอ็มขึ้นไหวหรือเปล่า มาอีกคันแล้วนะครับ ดีที่มีเบรกหลังนะครับ ก็จะริบขึ้นได้นะถ้าไม่มีเบรกหลังก็น่าจะขึ้นลำบากอยู่นะครับ มาแล้วคันสุดท้าย อ้าวพอน้องจรวด <laughs> เป็นไรครับ <laughs> ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคครับ
ไปอะไรนี้ได้ให้ช่วยกับเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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  โอ้พีเอ็ม แกล้งกันเลยครับ โดนพีเอ็มแกล้งอีกแล้ว
ในค่าขนม10 บาทดาว
ใช่เขานะน้ำมันเครื่อง ทำไป700ก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับพีเอ็มก็กำลัง
มันต้องซื้อซองกระหลอด
ปล่อยคารม ถึงยังครับตอนนี้
ถึงแล้วครับก็4คัน218ก้อน
โอเคครับ
คันละ50คันละ60ครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวกินน้ำกินท่าสักหน่อยก็จะเอาลงนะครับ
ครับผม แล้ววันนี้
ยังครับขับเอาอีก